รีวิวชีวิตประจำวันกับการตัดสินใจกลับมาใช้ชีวิตอยู่บ้านเกิด ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ก็เกือบ แปด ปีแล้วครับ ผมเอาไม้ไผ่ต่อรถเข็นเพื่อเอาใส่หญ้าให้กับน้องวัวครับ นี้ก็เป็นช่วงฤดูทำนา เราไม่สามารถที่จะปล่อยน้องวัวไปเล็มหญ้าตามทุ่งได้ครับ นี้ต้องตัดหญ้าให้กับน้องวัวเท่านั้นครับ เราไม่สามารถปล่อยวัวไปข้างนอกได้ครับ เดี๋ยวน้องวัวของเราจะไปเหยียบและกินต้นข้าวของเขาได้ครับ สิ่งที่ผมทำอยู่ผมไม่เคยทำมาก่อน ผมก็ทำงูงูปลาปลาเอาครับ ก็มีความโชคดีครับผมมีไม้ไผ่อยู่หน้าบ้านมันก็สบายตรงนี้แหละครับ เราจะทำอะไรเกี่ยวกับไม้ไผ่เราก็สามารถตัดใช้ได้เลยครับ มีคนบอกผมเยอะเหมือนกันนะครับ ผมซื้อรถขนหญ้าได้แล้ว ตอนนี้ผมยังไม่มีรายได้ตายตัวครับ ใช้เงินใช้ทองอะไรก็ต้องคิดไว้ก่อนครับนี้ผมก็หาทำในสิ่งที่ผมมีไปก่อน มีอะไรก็เอามาสร้างเอามาประดิษฐ์วิธีนี้ก็เพื่อที่เราไม่ต้องลงทุนอะไรครับ ออกแบบมาใช้ชีวิตอยู่บ้านมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับผม ถ้าเราออกแบบการเงินรายได้ของเราไม่ดี ก็ต้องลดค่าใช้จ่ายให้มากที่สุดครับ เราก็ต้องสร้างหารายได้ให้กับเราเช่นกันครับ ถึงจะใช้ชีวิตอยู่บ้านได้แบบสบายๆครับ ทุกอย่างก็เสร็จสิ้นในที่สุดก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมก็อย่างที่เห็นนี่เลยครับที่ผมกำลังขับรถพ่วงรถเข็นก็หิ้วเครื่องตัดหญ้าผมไปด้วย ก็ไปสวนที่พ่อเลี้ยงหรือว่าแม่ปลูกหญ้าให้ครับวันนี้ก็มาถึงแล้วครับผมแปลงหญ้าประมาณเกือบสองไร่ได้ครับชีวิตของผมอยู่แบบสบายๆแล้วทำไมต้องตัดสินใจเลี้ยงวัวให้เหนื่อยด้วย เลี้ยงวัวมันเป็นอาชีพที่มั่นคงอยู่นะครับวัวมันเป็นทรัพย์สินมันไม่ใช่หนี้สินวัวหรือควายที่เราเลี้ยงมันออกลูกทุกปีครับก็เป็นความคิดของใครหลาย ๆ คนที่กลับมาอยู่บ้านมาใช้ชีวิตอยู่บ้าน มีวัวเลี้ยงอยากเปิดฟาร์มวัวใช่ครับตอนนี้วัวมันถูกครับมันก็มีความโชคดีและมันเป็นโอกาสสำหรับคนที่ต้นทุนน้อยนะครับตอนนี้วัวเราถูกใช่ครับถ้าเราไม่เริ่มตอนนี้เราจะไปเริ่มตอนไหนครับไปเริ่มตอนวัวแพงมันก็ไม่ไหวครับผมต้นทุนมันสูง เลี้ยงวัวก็เป็นความฝันของผมเช่นกัน ไม่สามารถที่จะมีเงินมีรายได้จะซื้อวัวมาเลี้ยงครับถ้าวัวไม่ถูกผมก็ไม่สามารถที่จะมีน้องวัวได้ขนาดนี้ครับโชคร้ายมันมักจะมีความโชคดีอยู่ในนั้นครับก็ได้ตัดหญ้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้กำลังเอาที่ผมตัดขึ้นรถเข็นอยู่ครับคนถามว่ามันเหนื่อยไหมกับการเลี้ยงวัว ผมก็ถามกลับว่าตอนนี้คุณเหนื่อยกับชีวิตไหมคิดว่าตอนนี้คุณอาจจะเหนื่อยกว่าผมนะครับแต่พอเราต้องทำงานวิ่งหาเงินตลอดเราก็จะตอบตัวเองไม่ได้ว่าเราจะทำงานแบบนี้นานแค่ไหนสำหรับผมที่ผมทำมันชัดเจนครับเพราะอะไรครับเพราะทุกอย่างมันเป็นของผม วันนี้ผมไม่ได้ทำงานให้ใครนะครับทุกอย่างที่ผมทำผมทำเป็นของตัวเองครับเหนื่อยครับโคตรเหนื่อยเลย แต่มันเหนื่อยคนละอย่างและเหนื่อยคนละแบบกันครับที่ผมทำอยู่มันเหนื่อยแค่แป๊บเดียวครับอะไรรู้ไหมครับว่าทำไมผมเหนื่อยแค่แป๊บเดียวเพราะว่าผมพาตัวเองมาใช้ชีวิตอยู่บ้านไงครับได้อยู่กับครอบครัวและก็ญาติพี่น้องสิ่งแวดล้อมที่ผมอยู่มันทำให้ผมมีพลังครับนี่ผมก็เอาหญ้าที่ผมตัดขึ้นรถเข็นเรียบร้อยแล้วที่ผมไปตัดต้องผ่าน สามถึงสี่ หมู่บ้านเลยนะครับทางก็ห่างจากบ้านผมประมาณ หกถึงเจ็ด กิโลได้ครับที่ผมตัดมันเยอะเกินเข็นผมคว่ำผมเลยต้องเอาหญ้าออกครับแต่วันพรุ่งนี้ก็ไปเอาใหม่ครับผมก็ได้แค่นี้มาครับแวดล้อมบรรยากาศแถวบ้านผมช่วงนี้คือสุด มากๆครับบรรยากาศโคตรดีครับผมก็เดินทางมาถึงคอกวัวของผมแล้วครับเห็นวัวผมทุกตัวอ้วนและกินอย่างอร่อยอร่อยแค่นี้ก็หายเหนื่อยแล้วครับเคล็ดลับการเลี้ยงวัวไม่มีอะไรมากมายนะครับอย่างเดียวเราห้ามขาดเลยนะครับผมคือความใส่ใจครับพรุ่งนี้เห็นปู่ผมบอกว่าเห็นผู้ใหญ่ประกาศก็มีกรมปศุสัตว์มาฉีดวัคซีนให้กับน้องวัวในหมู่บ้านของผมครับทั้งหมดที่ผมเอามาเลี้ยงผมเลี้ยงต่อจากแม่ผมนะครับแม่ผมก็ไม่ได้คิดจะเลี้ยงอะไรครับผมผมเห็นแม่ผมเหนื่อยเกี่ยวยงเกี่ยวหญ้าให้กับน้องวัวเกี่ยวไม่ไหวก็ต้องไปจ้างเขามาเกี่ยวผมเลยเอามาเลี้ยงทั้งหมดครับเลี้ยงไปเลี้ยงมาแม่ก็ให้ทั้งหมดนี่แหละครับมีอยู่สองตัวที่เป็นวัวของพ่อเลี้ยงของผมครับจะเลี้ยงให้แกแกให้หรือไม่ให้ก็แล้วแต่ในอนาคตครับมีเวลาโคตรเดินไวยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับบ่ายโมงแล้วต้องมารับหญ้าที่ตลาดครับผมก็มาขายของที่ตลาดครับผมแปดสิบสี่ แปดสิบห้าปีแล้วนะครับหาเงินโคตรเก่งนี่ผมก็พาย่ามาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วถึงบ้านปุ๊บผมก็แอบงีบได้สักพักหนึ่งตั้งแต่เช้ายังไม่ได้อาบน้ำเลยครับตื่นมาปุ๊บผมก็อาบน้ำและเปลี่ยนเสื้อผ้าผมก็เอาน้องวัวกินน้ำรอบที่สองผมก็มาปล่อยน้องวัวให้เดินเล่นเล็มหญ้าคลายเครียดสักพักหนึ่งอากาศยามเย็นที่สวนผมโคตรดีครับมีคนบอกผมว่าผมเลี้ยงวัวให้กลายเป็นหมูจริงไหมก็ดูเอาครับหมูหรือวัววัวหรือหมูผมลดหญ้าให้เขากินก็ไม่ได้ก็ร้องหาผมตลอดที่ทำให้ผมสบายใจและต้องฝึกฝนตัวเองให้อดทนทำแล้วซ้ำเล่าเพื่อการได้ใช้ชีวิตแบบนี้ไงครับเป็นอะไรที่เราไม่ต้องโหยหาอย่างมันจะเกิดขึ้นตามกาลเวลาครับอยู่กับธรรมชาติตามฤดูกาลจะไม่เหมือนกันแต่มันก็จะมีเอกลักษณ์แตกต่างกันไปมาสัมผัสได้มาอยู่ได้เห็นอะไรแบบนี้มันก็หายเหนื่อยแล้วครับทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมทำมาที่ผมบอกทุกอย่างที่ผมทำมันเหนื่อยครับแต่มันเหนื่อยแค่แป๊บเดียวครับมันไม่มีที่ไหนใช้ชีวิตมีความสุขเท่าบ้านเราหรอกครับอดจะอยากยังไงก็คือบ้านครับมันเป็นสภาวะแวดล้อมที่เราเติบโตมาผมมานั่งเล่นร้านขายของของป้าของผมคุยพี่สาวกับหลานสาวเรียกในนามก็คือแม่นั่นแหละครับเป็นเมียของพี่ชายของแม่ครับเด็กๆผมก็มาอยู่กับป้าป้าก็อาบน้ำให้ป้อนข้าวให้นี่แหละครับ